อุ้ยนี
เฮ้ยอร่อยมาก
่
ดีมากแม่เอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
อันนี้ดีที่สุด
น้ำบ๊วย
อันนี้สดชื่นมาก สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อุ้ยสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับพวกเราผู้
ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
หญิงยก
กำลัง
ยกกำลังแจ๋ว
กำลังแจ๋ว
แจ๋ว
ไม่น่าเชื่อว่าบ๊วยเนี่ยสามารถทำได้สารพัดเครื่องดื่ม คือที่เห็นเนี่ย
ใช่
มาจากน้องบ๊วยหมดเลย
ถูก
จริงเขาชื่อบ๊วยพันวานคลุกจิ้ม
อือหือ
ผลไม้คือปกติเราเคยเห็นแบบบ๊วยแบบที่เป็นเหมือนพริกกับเกลือแต่อันเนี้ยมัน
ถูกแต่อันเนี้ยคนละแบบ
ทำสไตล์เหมือนน้ำปลาหวานชอบ
คือสโลแกนของร้านเขาเลยคือบ๊วยเข้มข้นชงง่ายหลากหลายเมนู
ใช่
แต่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณย่านลาดกระบังร้านนี้คืออร่อยแล้วคุ้มมากคุ้มตรงไหนเพราะว่าบุฟเฟ่ของเขาเนี่ยจะใส่ลูกชิ้นไปด้วยขายในราคาแบบน่ารักน่าเอ็นดูร้านนี้ร้านเตี๋ยวปั้นสดค่ะ
ความคุ้มค่าค่ะ อิ่มอร่อย แล้วก็เต็มอิ่มเป็นจุกๆนั่นก็คือลูกชิ้นบุฟเฟ่ต์จ้ะเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณที่สูตรของทางร้านเนี่ยค่ะมีการทำน้ำปรุง บางคนยังไม่ต้องปรุงด้วยซ้ำเพราะเรามีน้ำปรุงอะค่ะ ใส่เข้าไปให้แล้ว มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อ แต่ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยก็ตักลูกชิ้นเนื้อได้นะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ตักลูกชิ้นหมูได้เหมือนกัน
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณที่อร่อยคุ้มแบบอิ่มแบบรสๆเลยนะคะก็คือเขาจะมีบุฟเฟ่ลูกชิ้นทำเองสดๆใหม่ๆอันดับแรกพอเราเข้าไปถึงร้านปั๊บเราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนพอสั่งก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูราคา59
ค่ะ
บาทก๋วยเตี๋
อ่า
ยวเนื้อ69 บาทเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่นี่คือเขาจะตุ๋นนานน้ำซุปก็จะหอมเครื่องเทศและเขาจะใส่น้ำซอสของสูตรของทางร้านเขาเลยนะคะ
เออ
จากนั้นให้เราเดินไปตักลูกชิ้นได้เลยตักได้ไม่อั้นได้เห็นอย่างนี้
ปั้นสดคืออันนี้
ตักลูกชิ้นไม่จำกัดเวลาขออย่างเดียวตักมากินให้หมดแล้วผักสดก็ตักฟรีเหมือนกันส่วนเครื่องเคียงอื่นๆนะคะจะมีเกี๊ยวทอดแคบหมูน้ำลำไยจ่ายเพิ่มหลักสิบร้านหยุดวันจันทร์เวลาเปิด 8:30 นถึง 4 โมงเย็นค่ะใกล้กับซอยลาดกระบัง 34/7 ติดถนนใหญ่เลย
งั้นเดี๋ยวพาไปอีกร้านหนึ่งตอนนี้มัทฉะก็ยังฮิตอยู่
คิดมาก
ฮิตก็ยังคงฮิตอยู่นะคะร้าน Super Matcha ค่ะใครที่เป็นสายมัทฉะชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับมัทฉะต้องไปร้านนี้เพราะเขาเป็นแบรนด์ดังจากเกาหลีมาเปิดที่ไทยนะคะมี 2 สาขาในไทยค่ะที่เราไปถ่ายก็คือที่
โอ้
ICONSIAM ความพิเศษของมัทฉะเกาหลีก็คือใช้มัทฉะออร์แกนิกนะคะเกรดพิธีการค่ะที่ปลูกเก็บเกี่ยวและผลิตแล้วก็ปราศจากสารเคมีทุกขั้นตอนและยังเก็บเกี่ยวในช่วงต้นฤดูกาลด้วยนะคะจากไร่ชาในเกาะเชจูค่ะและก็โบซองแหล่งปลูกชาชั้นสูงของเกาหลีใต้เพียวมัทฉะโอ๊ตลาเต้เป็นมัทฉะเข้มข้นกับครีมโอ๊ตเหนียวนุ่มมีซูเปอร์โบริลาเต้ค่ะแก้วนี้ทำจากข้าวบาเล่คั่วหอมๆไม่มีคาเฟอีนมี Mango มัทฉะลาเต้
อืม
เฮ้ยมะม่วงเหรอ
ค่ะ มะม่วงแท้ผสมมัทฉะออร์แกนิกและวุ้นมะพร้าวค่ะ
มะม่วงมะม่วงนี่
ที่ร้านเนี่ยก็มีไอศครีม soft serve ค่ะ
อ๋อนี่ไอครีม
มีให้เลือก 2 รสชาติก็คือมัทฉะออร์แกนิกและน้ำนมข้าวเกาหลี
อุ้ย soft serve soft serve
ร้านอยู่ที่ไอคอนสยามชั้น G นะคะโซน The Veranda นั่นเองนะคะเปิดทุกวัน
อุ้ยต้อง ลิ้นตวัดแล้วนั้นหยดลงมาแล้ว
คุณก็คือเปิดตามห้างเปิดห้างปิดได้เลยนะจ๊ะ
วันนี้มีข่าวดี ใครที่เป็นแฟนคลับลีน่าแล้วก็หมิวนะกับซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone The Series นั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจะมี fan meeting ครั้งแรกนะคะ 1 กุมภากับงานลีน่าหมิว Born to Shine Fan Meeting ที่ทั้งคู่ขอชวนเหล่ากัมเบอร์แบร์มาสนุกในงาน fan meet ครั้งนี้ โดยจะพาทุกคนเข้าสู่ moment สุดพิเศษแบบใกล้ชิดที่ไม่เคยมีมาก่อน นัดวันไป hop ให้ฟันกระเด็นได้พร้อมกันในวันที่ 1 กุมภาที่ฟีนิกซ์แกรนด์บอลรูมชั้น 5 ติดตามรายละเอียดและอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของงานได้ที่ CH3 Thailand และ 3 plus งานนี้ต้องขอขอบคุณวัสลีนกูต้าไฮยา Dewy Radiance พี่ปูนคะ อันไหนดีคะ ต่างกันยังไงคะเนี่ย
ก็น้องบูมนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรจากน้ำตาลออร์แกนิกค่ะ น้ำตาลอ้อย ส่วนใสๆเหมือนใจร้ายแบบนี้คือน้ำตาลกรวด
ร้านพี่ปูนอ่ะก็คือดังมากเรื่องของน้ำบ๊วยถูกไหมคะ
ค่ะก็ดังหรือเปล่าไม่รู้แต่มีเจ้าเดียว
นี่
เจ้าเดียว
นี่เลยคือร้านน้ำบ๊วยโอท็อปชื่อดังนะคะของอำเภอพระประแดงนะคะสมุทรปราการนะคะ
ค่ะ
ชื่อร้าน
เจ้าของร้าน
ชื่อร้านบ๊วยพันวานค่ะ
บะบ๊วยพันวานพี่
ค่ะพี่ปูน
พี่ปูน
ปูน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะพี่ปูน
ค่ะคุณปอคุณแพรสวัสดีค่ะใช่
พี่ปูนจุดเริ่มต้นของร้านพี่ปูนก็คือ
เออ
บ๊วยฝาแดง
บ๊วยฝาแดงมัน
ค่ะ
บ๊วยฝาแดงคือยังไง
คือยังไงคะบ๊วยฝาแดง
คือจริงๆ
โอ้
ตอนช่วงวิกฤตการโควิดอะค่ะก็คือเราอยากทานน้ำบ๊วย
ค่ะ
เราก็หาซื้อได้คือบ๊วยฝาแดงทั่วไปนี่แหละ เราก็เอามาชง
ใช่มัน หนูเคยเห็นเขาขายทั่วไปอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเราเห็นแต่วัยเด็กแล้วแหละพอเรามาชงมันมีความเค็ม
เค็มใช่
ใช่มันเค็ม
ใช่เค็มคราวนี้พอเค็มเราก็เอาละภารกิจเราเริ่มแล้ว
ส่งขาว
ก็คือค่อยๆเอามาเรียนสูตร เอามาบ่ม ก็คือตอนนั้นภูมิปัญญาเราคือการถนอมอาหาร
อ่า
ๆค่ะ
ใช่ที่เราเห็น
ก็คือหมายความว่าพี่ซื้อบ๊วยสดมาบ่มเองแล้วคราวนี้
คือบ๊วยสดมันจะมีปีละครั้งค่ะ คือบ๊วยเนี่ยมันจะออกเดือนมีนาคม
อ๋อ
แล้วก็มาเก็บเกี่ยวก็ขายตั้งแต่มีนาปลายมีนาถึงต้นเมษาก็จะหมดฤดูเขาละ
ค่ะ อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยบ๊วยเขาจะมีอายุสั้นจะเป็นผลไม้ที่มีอายุสั้น
อืม
คือออกปีละครั้ง
ค่ะ
อ่า
แต่การบ่มของเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นด้วย
ค่ะ คือบวยนึ่งเนี่ยจริงๆเกิดมาเมื่อปีที่แล้วค่ะเกิดจากว่าเราเกิดปัญหาเรื่องน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
เราต้องการสุขภาพคือให้น้ำตาลมันหวานน้อยแต่ให้ความศักยภาพของบ๊วยเขาออกมาให้มากที่สุดบ๊วยดองอะค่ะเราให้มันเป็น
ค่ะ
healthy แต่มัน healthy ไม่ได้หรอกมันเป็นบ๊วยลองสูตรอยู่ประมาณ 1 วัน 1 คืน
ค่ะ
ก็คืออยู่กับครัวครัวเป็นห้องทดลองไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือทำจนได้สูตรออกมาเฮ้ย
ค่ะ
น้ำตาลก็น้อยลง แถมบ๊วยยังดึงศักยภาพเขาออกมาให้เปรี้ยวและกลมกล่อมออกมาเป็นสูตรนี้สูตรแรกค่ะ อันนี้คือการปลุกชีวิตบ๊วยดองเลยค่ะ
นี่
อันนี้คือ
จากเขียวๆเนี่ยนะ
จาก
ไม่ค่ะจากบ๊วยดองที่อยู่ในฝาแดงใช่
บูมใช่ไหมคะ อ๋อจากดองจากฝาแดง
ถ้าเราเอาหยิบเขามาดมอ่ะมันจะมีความเค็มแล้วก็จะมีความเป็นกลิ่นเฉพาะพอเรานึ่งแล้วอะค่ะ เราก็
พี่บอกให้นะ เมื่อกี้กินอันนี้นะเราไม่เคยกินบ๊วยแบบกินเล่นได้อะแต่กระปุกเนี้ย
โอ้โห
ดองอร่อยมาก
โอ้คุณพี่
เดี๋ยวนะคือไม่ใช่บ๊วยสดมันคือบ๊วยดองที่ปลุกชีพเขาโดยการ
พี่แต่อันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ที่เอาไปนึ่งแล้วมันจะเป็นแบบ
เอาไปนึ่งแล้ว มัน
ใช
นั้น
เปรี้ยวขึ้นเหรอ่คะ
พอการนึ่งน่ะเป็นภูมิปัญญาของครัวไทยอยู่แล้วที่เราเห็นก็คือทำให้อาหารสุกแล้วค่อยๆเนื้อฟู
ค่ะ
เหมือน
มัน
อ๋อเนื้อฟู
ขนม
จะฟูเต่ง
ขึ้น
ใช่
แบบนั้น
พอเขาอยู่ในบ๊วยดองนิ่งๆเฉยๆเนี่ยพอมาเจอความร้อนเขาก็ฟู
ฟูขึ้นมาแต่
กลับมาเหมือนเสมือน มีชีวิต
อ๋อแต่จริงๆเขาก็คือบ๊วยดองแหละแต่เขาฟู
แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ คุณปอคุณแพทคุณบูมคือเขาสะอาดขึ้น
คุณต้องกินอันนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาผ่านไอร้อน100 องศา
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้กินอันนี้คืออร่อยมากสามารถกินเล่นได้
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้กินเล่น
แต่อันนี้
แต่
ไม่ได้
เปรี้ยว
อันนี้มีชันโรงค่ะอันนี้เป็นสูตรใส่น้ำผึ้งชันโรงลงไปค่ะ
ตรงคือ น้ำผึ้งชันโรง
อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็น้ำตาลกรวด
อันนี้บ่มจากน้ำตาลกรวด อันนี้บ่มจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ
อร่อยเหมือนกัน
กว่า
ซึ่งน้ำผึ้งที่ใช้อ่ะพี่ปูนใช้น้ำผึ้ง
ค่ะ น้ำผึ้งของพอดีเราชูถิ่นอำเภอพระประแดงด้วยค่ะ ก็จะมีเกษตรกรเลี้ยงผึ้งจิ๋วอะเยอะแยะมากเลย
ดีจัง
แล้วก็เลือกของตำบลทรงขนอง
ชันโรง ชันโรงเป็นเหมือน
อันนี้คือคลุกจิ้มผลไม้ค่ะ
ซึ่งปกติเราเคยเห็นแต่บ๊วยคลุกที่เป็นเหมือนพริกเกลือ
ใช
แล้วก็โรยเห่มือนแบบโรยฝรั่งหรืออะไรแต่อันนี้ทำลักษณะเหมือนน้ำปลาหวานนะ
ค่ะ
อืม
แต่มันเป็นบ๊วยจิ้มผลไม้
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อย
จริงๆแล้วว่า
อืม
มาก
มันมีแค่สูตรเดียวนี่เพิ่งคิดเมื่อวานก็เลยว่าจะมาออกรายการก็เลยกลายเป็นบ๊วยยกกำลังแจ๋วค่ะมี
เดี๋ยว
คือพี่ปูนน่ะ
3อย่าง
ชื่อบ๊วยยกกำลังแจ๋วด้วย
expert เรื่องบ๊วยเลยอ่ะ
ใช่คือนี่คือบ๊วยยกกำลังแจ๋วคือประกอบด้วยบ๊วยดองใช่ไหมคะบ่มแล้วก็ตัวบ๊วยซากุระมันนึ่งแล้วก็มะนาวดองนึ่งเราถึงเอามาบ่มแล้วก็เอามาเคี่ยว
คุณพี่
ก็คือ
ทีนี้
เพิ่งคิดเมื่อวาน
พี่ปูนอะคุยกับบ๊วยทุกวัน
ใช่คุยกับบ๊วยทุกวันถูก
คุยยังไงคะสมมุติว่านี่เปิดหม้อ
เมื่อกี้ก็คุยกับเขานะบอกว่าเมื่อกี้ตากล้องถ่ายซูมยิ้มหน่อยจะออกทีวีแล้ว
เห็นถึงว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ 2-3 เม็ดยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่
นะเอ้ย
หน้าตาดี
ได้พวกแล้ว
แพทเห็นอยู่ทีนี้ที่ร้านเราขายแบบไหนบ้างคะพี่ปูนคะ
บ๊วย2ชนิดนี้ละค่ะ
ค่ะ
หมายถึงขายเป็นน้ำ
ชงกับน้ำ
ขายเป็นน้ำ
หรือเราขายแบบนี้ด้วยคะ
จริงๆอันนี้เป็นท็อปปิ้งค่ะ
อ๋อเอาไว้วางด้านบนให้สวยๆแบบนี้แต่บูมอยากรู้ว่าอะ
วางข้างบน ใช่
ไม่
อย่างน้ำของพี่เนี่ยมันมีสีฟ้ากับสีเหลือง
คืออะไรคะ
เออ
อันนี้ก็คือที่บอกว่าบ๊วยไม่ใช่แค่เอามาบี้แล้วก็เอามาชงน้ำร้อนหรือว่าเอามาปั่น
ค่ะ
แต่ว่าของพี่ปูนะคิดว่าบ๊วยในสูตรเป็นรสกลางๆพี่ให้คำว่ารสกลางๆนะสามารถเอามาปรุงแต่งด้วยมิ้นท์ไซรัปมิ้นท์หรือ
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้มิ้นท์
ไซรัปพีช
ก็จะหอมขึ้นมา
อ่ะไหนหนูพีชบ๊วยพีชบ๊วยพีชบ๊วย
อันนี้พีชจะหอมค่ะ
อ่ะอันนี้หนูใส่น้ำบ๊วยลงไปแล้ว
ใส่ไปยังคะเดี๋ยวไม่เห็นเลยค่ะ
ใส่ไปแล้ว นี่ไงคะนี่ใส่ไปแล้วค่ะ
อ๋อใส่ไปแล้วนะโอเคแล้วก็ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำตวงอันนี้นะคะ
อ๋อต้องตวงเยอะขนาดไหนคะ
เต็มแก้วค่ะ
เต็มแก้ว
ค่ะแล้วก็เทลงไปนะคะ
แต่อร่อยอ่ะเขาไม่เค็มคือเขากลมกล่อม
แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะนี่เราเอาน้ำแข็งมาเองเป็นน้ำแข็งป่นนะคะ
ต้องเป็นน้ำแข็งป่นแบบนี้
ป่นละเอียด
ต้องน้ำแข็งป่นนะพี่นะมัน
ใส่ลงไปในนี้เลย
ใช่
เข้ากันนะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปในไหนคะ
ใส่ไปนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เค็มออกมา
ต้องยืนคนอย่างนี้ด้วยค่ะ
อันนี้นัวมาก
ต้อง
ใช่ค่ะ
อร่อย
ยืนคนด้วยเหรอคะ
ยืนคนด้วยนะคะขาขวาอยู่ข้างหน้านะคะ
ขาขวาอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็หมุนค่ะ
ค่ะ ไป
มันส่งผลอะไรกับการต้องก้าวขาขวามาข้างหน้าพี่มันจะคนให้มันอร่อยขึ้น
คือจริงๆนะขนาดพี่กับแฟนชงอ่ะสูตรเดียวกันยังออกมาไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าแฟนใช้ขาซ้าย
เพราะว่ามันอยู่ที่ ใช่มันผิดขา
ใช่แล้วก็มือเขาถนัดซ้าย
มือจังหวะไม่ได้
นั่นไงนั่นไง
ครับคนละอย่าง
บูมพี่ให้เอาขาขวาแค่โยกแบบนี้เดี๋ยวรสชาติมันไม่กินก่อน
อ่ะโอเค น้ำแข็งละลายแล้วค่ะ
น้ำแข็งละลายแล้วค่ะคนขนาดนี้
นี่นะคะ
แล้วหนูอยาก on top พีช
เทค่ะแล้วก็พีชนี่คือเราก็ใส่ไว้ทีหลังเลยค่ะ
อ๋อใส่ข้างบนอ๋อกันไกรอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพอดีเลยอะ
ใช่ค่ะต้องประมาณนี้นะคะ
เอากันไกร
ค่ะ
คราวนี้เราจะเอาบ๊วยแบบบ๊วยนึ่งหรือจะเอาบ๊วยนี้ดีดีคะ
เอาบวยนี้ค่ะ
ค่ะงั้นเราก็คีบ
บวยนี้อร่อย
เดี๋ยวบูมชิมเลยนะ
แม่ไม่กินหน่อยเดี๋ยวเห็นว่าท้องผูกมาหลายวัน
เพื่อน แล้วอันนี้ ตัดเลยเหรอคะ
หนูขอเป็นบ๊วยธรรมดาได้ไหมบ๊วยอยากได้บ๊วยน้ำอ้อย
อ่ะ เรียบร้อยราดลงไปเลยไหมคะ
ราดเลยค่ะ
บ๊วยอันนี้อร่อยมาก
บวยพีชบวยพีช
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อ๋อราดข้างบนก็ได้กลิ่นพีชเข้าไป
ต้องราดดื่มนะคะห้ามคนค่ะถือว่า
อ๋อ
อ้าว
ผิดนะคะถ้าคน
ผิด
อ่ะเริ่มใหม่เลย
ต้องจุ่มลงไปก่อนค่ะ
จุ่มลงไป
จุ่ม
เพื่อให้ได้รสชาติของบ๊วย พอมันอยู่ตรงคอแล้วก็คนได้ค่ะ
เอา
คนในคอเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่คนแก้วค่ะ
ทุกวี่ทุกวัน
เราจะมีเป็นแบบนั้นแล้วเราก็จะมีเป็นแบบ
มีเป็นขวดแบบนี้
เป็นแบบนี้
นี้
เราไปใส่น้ำแข็ง
ใช่ค่ะ
ทาน
เราขายยังไงอย่างแก้วอย่างนั้นยังไงคะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าที่ร้านค้าชุมชนโอท็อปนะคะถ้าเป็นน้ำบ๊วยแก้วละ20ค่ะ
20
ค่ะ
โอ้พี่ขายราคาดีดี
แต่ถ้าเป็นโซดา25นะคะถ้าเป็นขวดก็50
ชงเอง
บาทค่ะถ้าเป็นสูตรบ๊วยนึ่งที่เป็นน้ำตาลออร์แกนิกแต่ถ้าเป็นน้ำตาลกรวดขวดละ70ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องจะขอติดต่อซื้อบ๊วยสูตรผู้หญิงยกกำลังแจ๋วที่คิดเมื่อ
อร่อยมาก
ค่ะ
วานพี่เขาตั้งชื่อ
ใช่
และอันนี้
อันนี้
คือยังไม่มีขายหน้าร้านที่ไหนแล้วก็
ยังมีเพิ่งออกมารายการแรกเลยเพิ่งคิดเมื่อ
เพิ่งคิดเมื่อวาน
อร่อย
คิดว่าจะขาย
วาน
มาก
ไหมคะ
แล้วอร่อยมาก
ตัวนี้ก็คือหอมจากบ๊วยซากุระค่ะแล้วก็ตัวบ๊วยดอง
มีเนื้อแห้ง
พี่ปูนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้คนไปตามซื้อเลยเนี่ย
ๆชอบ
ก็ร้านอยู่ที่ร้านค้าชุมชนนะคะที่ว่าการอำเภอพระประแดงค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะหนูขอบ๊วยน้ำอ้อยหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวทำให้ค่ะเดี๋ยว
อยากกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำให้ อันนี้บวยน้ำอ้อยเหรอคะได้เลยค่ะหนึ่งกระบวย
สงสาร
แล้ว
เบรก
แพท
ก็น้
ก่อนค่ะเบรกก่อน
แต่ว่าช่วงหน้าใครที่มีอาการเหมือนแบบปัสสาวะเป็นเลือดตอนนี้เป็นกันหลายคนนะแต่ไม่รู้สาเหตุมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ แพทเพิ่งผ่านช่วงนั้นมา
ใช่
ำ
ปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้
ต้องระวัง
ช่วงหน้าเรามาคุยกับหมอไหมคุยกับหมอ
ดีค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวชงน้ำบวยให้คุณหมอด้วยแต่แก้วนี้ของคุณแพทค่ะ
ดีกว่า คุณแพท
จัก
ดีใจด้วยนะคะ คุณได้ทานฝีมือเพื่อนคุณ
อร่อย